หวานหวานแฟนสาวโพสต์ฟินๆฉลองวันเกิดพระเอกคนดัง สาวมีนหวานใจนอกวงการของพระเอกคนดังไบร์ท นรภัทรโพสต์อวยพรวันเกิดฝ่ายชายอายุครบ ยี่สิบห้า ปี โดยลงภาพคู่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พร้อมแคปชั่นว่า Happy birthday to my favorite human สุขสันต์วันเกิดคนโปรดของฉัน หนุ่มไบรท์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ที วาย you my fave too ทั้งนี้ไบร์ท นรภัทรเปิดตัวหวานใจแบบเป็นทางการ พร้อมเผยสาเหตุที่ไม่ปิดบังความรักครั้งนี้ทั้งๆที่กำลังโด่งดังว่าอย่าใช้คำว่าจับผิด เพราะผมไม่ได้ปิดบัง เราได้คุยกันมาสักพักแล้ว ซึ่งหลายคนก็จับตามอง ก็ไม่ได้มีอะไร ส่วนสถานะก็ไม่ได้ไปไหนไกล แต่โฟกัสแค่คนเดียว ค่อยๆศึกษากันไป สาวคนนี้รู้จักมานาน แต่สนิทกันไม่กี่เดือนเอง